หลายปีครับผม ตอนนี้ผมก็อายุประมาณสามสิบหกปีแล้วครับผม ช่วงที่ยังยังไม่ได้ล้างครับ ผมก็ขี่ ออกไปทางเออเขาเรียกว่าทางบ้านกอกครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้าปังครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มากับทีมงานครับ ปากช่องปังคุง Channel ครับผมไป เดี๋ยวเราก็อย่ามัวเสียเวลาเนาะ ครับอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยไปตอนนี้เราอยู่ แห่งลึกลับครับบ้านบ้านร้างครับท่านผู้ชม
บ้านร้าง
ไปตอนนี้ครับเราก็จะพาท่านผู้ชมเดินเนาะ
นี่ครับ <coughs>
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศข้างในดีกว่า
ทางนี้เดินได้ไม่ใช่เหรอพี่
ได้เดินได้ไหม
ได้อยู่นะทางนี้ดีกว่า
แล้วขอทางนี้ได้ปัง
โอเคโอเค
เออออนกันเลย ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าครับ
นี่ครับอันนี้ตาม
ต้องมาช่วง
ยูทูบเบอร์ช่องดังครับ
ช่วงหน้าหน้าฝนครับท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรมันน่ากลัวครับ ว่าหน้าแล้งครับพอใบใบไม้ก็อาจจะ
นี่ครับ
ร่วงลงครับ
อันนี้พื้นถนนเป็นลาดยางครับ นี่ครับบ้านร้าง
นี่ครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอ่าง อ่างน้ำครับท่านผู้ชม โอ้หลายหลังนะครับท่านผู้ชม อ่าใครมาคนเดียวก็น่ากลัวนะตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาถ่ายทำช่วงเย็นดีกว่า
นะครับ พามาดูอ่างน้ำครับผม
บรรยากาศก็เงียบเงียบสงบดีครับ
เงียบสงบ เลยแหละครับ
เดี๋ยวเอา ลูกแกอะไรก็รู้ไหม
<laughs> อันนี้ต้นอะไรต้นต้นลิ้นจี่ตัวนี้
ใช่ไหม
ใช่ดิ ใช่ไหม
เออใช่ใช่
ต้นลิ้นจี่
หลายปีแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
นี่สองต้น
เขาไม่ได้ กั้นไว้ปุ๊บครับก็อาจจะเป็น ป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่
เส้น ไอเขาเรียกว่าเป็นที่ของสปกอ่ะเขายึดคืน
เออ
ใช่ครับเป็นที่สปก แล้วเขายึดคืนครับ
ประมาณนั้นเลย
เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นสวนสัตว์ครับผม
เดี๋ยวพาไปเดินดูครับผม
นี่ครับ สวนสัตว์แต่ตอนนี้น่าจะเป็นห้องน้ำครับ
ก่อนเป็นรีสอร์ทครับ
ห้องขี้ <laughs> ห้องขี้ครับ
ก่อนเป็นรีสอร์ท ตรงนี้ครับ ล้างหมดแล้วครับท่านผู้ชม นำเวลาเปลี่ยนแปลงเนาะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ โอ้เสียดายของเนาะ
นี่ งัดหมดแล้วนี่ บริเวณ ตรงด้านนี้ ตู
เป็นไงห้องอะไรนะห้องน้ำบ่เนี่ยห้องอาบน้ำเลย
อืมห้องห้องนอนน่าจะห้องนอน
ใช่ไหม
นี่น่าจะห้องนอนป่ะ ครับ
ตอนนี้เราก็มาสำรวจครับบริเวณ
ป่าก็รกมากนะ
เดี๋ยวได้เสียวงู
เออ วิ่งจู๊ดเลยดิ อันนี้มันจะติดถนนหน่อยนะครับนี่ ตรงนี้ด้านถนน อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านครับ ซึ่งต้องรื้อออก
ที่อาบน้ำ
ฮะ
อยากน้ำเลย
อ๋อเออนี่นี่เออนี่อาบที่อาบน้ำครับ
เออตัว เออเนี่ยน้ำนี่ อันนี้ห้องน้ำเนี่ย
มันจะเป็น เหมือนที่ว่าบ้านพักของคนนะ
ใช่ นี่เราก็เดิน รอบๆเราเวลา
ครับ
ห้าโมงกว่า ทำด้วยความไหม
ไป
ไปดีกว่า รับชมยาวๆเนาะ ครับ เป็นรีสอร์ทก็พี่ขี่ผ่านมาอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
ช่วงที่ ยังไม่ล้างไง
ใช่ใช่ก็
ที่เขาลงออกไปไปนะไปบ้านกอกกับน้องกระจาด
ไอ บ้านกอกบ้านกอก บ้านกอกได้ ครับตามยูทูบเบอร์ดังไปเลยครับผม
ซึ่งเขากำลังสร้างเลย
ใช่กำลังสร้าง
เนาะที่กำลังสร้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรา
<coughs>
รอบ บรรยากาศวังเวงหน่อย ว่าถ้าคุณมาแบบหน้าฝนอะ ช่วงที่ใบไม้มันทึบอะ
ใช่ใช่
โอ้น่ากลัว
น่ากลัวครับ อันนี้ใบไม้มันร่วงหล่นนะครับ
นี่เป็นทางเก่าครับ
โอ้โห น่ากลัว
น่ากลัวอันนี้ร้านเด่นนี้น่ะ
<laughs> มาคนเดียวก็ไม่กล้ามาหรอกนะ
กล้าไหม
นี่ครับเป็นป่าเทือกเขาเลยครับผม
อันนี้ก็ต้นไทร
บริเวณนี้
ต้นไทร
นี่ก็จะเป็นทาง เข้านี่ก็เป็นต้นไทรใหญ่เลยครับ ทางขึ้นครับผม ไป
อันนี้ก็จุดเออจุดบนนั่งเล่นนั่งอะไรนี่ที่ว่าเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงที่มีโต๊ะมีอะไรมานั่ง
อืม ต้นไม้เกิดได้ด้วย เป็นต้นกระถินปะเนี่ย
กำลังเดินเข้ามาเล่น
ข้างล่างเป็นโถงข้างล่างนะครับมีโถง
เป็นเอ่อ
ฮะ
น้ำโถน้ำ
เออ
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ โถน้ำไหล
ใช่เนี่ยส่วนน้ำไหล นี่ครับส่วนน้ำ
เป็นจุดที่นั่งกินกาแฟอะไรก็ได้ เออใช่ใช่ที่ว่านะ
ครับ
อันนี้จะเป็นใต้เคาน์เตอร์
ครับผม
เนี่ย
ใช่
วันนี้อาจจะบนนั่งกินกาแฟนี่
อืม
ส่วนครับ เดี๋ยวเดินมาลุกขึ้นละบุ๊บเลย
<laughs> ตกอยู่ข้างล่างนะ นี่
เออพี่ว่าใช่เลยเป็นพวกกาแฟพวกอะไรเนาะ
ใช่ อืมเคาน์เตอร์ นี่ยังเป็นทางบันไดลงอยู่เลยครับ
ผมเดินรับชมบรรยากาศหน่อย
<coughs>
วังเวงหน่อยเนาะน้องแต่มาคนเดียวเนี่ยไม่กล้ามาเลยเนี่ย
ใช่ รอยมันยุบตัวนั่นมันมันน่าจะยุบตัวลงอะเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย
เราดู ก่อนมันเป็นเพื่อนเล่น
พื้นใช่ใช่
แล้วนี่พวกไม้มันโผล่ขึ้นมาแท่งขึ้นมาไง
ใช่ใช่ พอการเวลาครับมันก็ย่อมผุพังไปเรื่อยๆครับผม
เออใช่ตอน
นี่ครับ พื้น
อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ
อุ้ยอันเนี้ย ตรงนี้มีเหล็กนะเนี่ยจะทุบนี่ทุบเอาเหล็กได้อะ
เดี๋ยวแบบ
อืม พอพื้นพื้นปูนนี้ด้วยเนี่ย
โอ้ยเราก็สั่งไปแล้วก็มูมาทุบเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่อันนี้สั่งเสร็จแล้ว
ที่ว่านะ เออ
เฮ้ยตอนนั้นเดินได้นี่หว่าใช่ใช่
เดินได้ช่วงที่
มันเหมือนเพิ่งพังไปนะ อืมเพิ่ง
เดี๋ยวพวกลากพวกอะไรนะ
ใช่รากต้นไม้รากอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเนาะ มันยุบตัวเลย นี่ก็ต้นปาล์มป่ะ
เอ๊ะจะมาคนเดียวมาไว้เนี่ย
ไม่มาแล้ว
<laughs>
ผมผมคนนึงแหละ แล้วคึมๆอย่างงี้ด้วยซะด้วยสิเนี่ย
ถ้าเราไอคิดไปเองมันต้องไปเองอะเนาะคิดไปเองไงเนาะ
วาย ดูดิขนาดตึง
เอาสมมติว่าถ้า มีบ่อตกปลาเนี่ยมาไม่ต้องมา
เออแต่ตกปลาได้อยู่นะ แต่ก็ต้องชวนเพื่อนแหละอยู่ดี
เออ มาทำชม เลยก็ทุบไปแล้วเนาะทุบเอาประตูอะไร
ครับ
ทุบแล้วแหละเนี่ยนะ นี่กำลังสั่งมึงสั่งสั่งเช็ดอยู่อ่ะ น้องกำลังสั่งเลย
ใช่
นี่ก็อันนี้ ปลูก ต้นไม้
เหมือนจะปลูกต้นไม้นะ
โอ้ ฝั่งนู้นครับลงไปอีกลึกเลยครับผม
ลงไปได้เหรอ
ได้ ลึกมากเลยแต่ไปยืน ลงไป
เสียวเสียวยังไงไม่รู้อ่ะ
จะดีนะพี่อันตรายเลยบุ๊บลงไป เดี๋ยวไปโผล่อีก
อีกมิติหนึ่งใช่ไหม
เออไม่ตีนี่ไง หาอีก
<laughs>
ต้นต้นไม้เยอะแยะเลยครับ
นี่ก็จะเป็นต้นสนมันอะ ต้นสน
โอ้มี มีแบบซื้อมาปลูกแบบแพงๆเนี่ย
วายต้นหนึ่งหลายบาทนะเนี่ย
เนาะดูดิ เสียดายของเลยเนาะ
อืม เนี่ย เป็นสวนเนี่ยตัวก่อนเป็นสวนอ่าสวนสัตว์อะไรประมาณเนี้ย
คิดถึงสมัยที่
เป็นล็อกเป็นล็อกใครเลยนะ
คิดถึงสมัยที่ยังไม่ร่างเนาะ
ใช่ผมก็ยังปั่นจักรยานมาเล่นที่นี่นะใช่
ใช่ไหม
แล้วมาดูตอนนั้นมันก็ยังเป็นแบบโอ้ยังอลังการงานสร้างเลยนะ
เนาะช่วงที่เขาไม่ยึดไม่อะไรมั้ง
ใช่เขาฮิตใหม่ๆอ่ะ
ทุกที่นะเกี่ยวกับ รีสอร์ทงานต้องล่างทุกที่เนาะ
ใช่ผมว่างั้นอ่ะ
ที่ดูเลยนะ
เหมือนสนามกอล์ฟที่บันไดม้าเหมือนกัน
เออ
อันนั้นก็ล้างไป
ดูแบบ น่ากลัว อันไหนไม่ได้กลัวแต่ดูน่ากลัว มารับชมไปเรื่อยครับท่านผู้ชม อะไรเป็นฝายวันนี้ฟัง
ไหน
ใช่ไหมเนี่ย
ฝายน้ำดิเออใช่ฝายน้ำพี่ลองไปดูดิ ฝายน้ำฝายน้ำใช่ ที่ผมจะมาตกปลานี่แหละนี่แหละใช่เลย
มีสายน้ำ
ตามยูทูบเบอร์ไปครับ ฝายน้ำครับ ออกมา
โอ้
ฝายน้ำเก่า
คือ
ตรงฝั่งไหนเนี่ยไม่ไม่แน่ใจนะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้แหละน้ำเต็มเลยนะ
ช่วงที่
เออใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น้ำเต็ม
ที่ว่าช่วงที่ต้นตะขบยังไม่มีไม่นี่
ใช่ใช่
ทำแบบที่เก็บน้ำเลยพี่ว่านะ
ใช่
เพราะว่ามันมีฝาเส้น
ใช่ที่กำลังอืมอ่ะ
ก่อนเป็นที่เก็บน้ำ
อันนี้จะเป็นพลาสติก พลาสติกเลยแหละ อืมฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็มีน้ำ
เดี๋ยวได้
ลึกลงไปข้างล่าง
ห้าเมตร
ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านนะ ข้างหน้าเราอ่ะ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยไปห้องนู้นดีกว่า
ใช่
โอ้ลึกเนี่ยนะ
นี่ลึกมากเลยนะครับ
เออใช่ครับเป็นที่เก็บน้ำเขาแหละ
ใช่
ที่ว่า
มีมีพวกห่านพวกอะไร อันนี้ขี้สัตว์ป่า มีขี้สัตว์ป่าด้วย
สายนะลุกมาเลยเนาะ
ใช่
โอ้ยสั่งไรล้านเนี่ยนะ
โอ้
อ่ามันมีที่พักด้วยนะ
แต่ก่อน ของก็นี่นะของก็ถูกกว่านี้อีก วันนี้ของแพงหมดแล้ว
โอ้ถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ได้นะ
อืมให้ดู บ้านฝั่งนู้น ถ้าจำไม่ผิดจะมีบ้านข้างบนเนี่ย
เออ
ดูต้นไม้เลย
ไปห้าโมงสี่ห้าแล้ว
มันจะหกโมงนี่หว่า
อืมก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วค่อยไปปิดคลิปอยู่กันเลย โอ้ลึกนี่เนี่ยเหลือไม่เหลือเนี่ยเก็บน้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ย ขี้อะไรวะพี่
กี่เห็นป่ะ
ใช่ไหม
อืม อืมใช่พี่ว่านั่นแหละไอสัตว์ป่าพวกอีเห็นพวกนี้เลย
อืม
มดพวกอย่างว่า
ครับ <laughs> แบนแล้ว <laughs> ตอนมาที่แรกตุ้มๆโดนเหยียบ
มองแต่โทรศัพท์มากนะ
เออเหยียบขี้เลย
ตอนนี้
โอ้ย
เราก็อยู่ที่ รีสอร์ทร้างแห่งหนึ่ง
นี่
ในกลางป่า
<laughs> เสียงผู้ภาคครับ <laughs> เสียงผู้ภาค
เราได้มา คนเดียว ระวังคนสู้
อีกอย่างหนึ่งครับบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยครับผม
อย่างดีกันเนาะ
เย็นสบายเลยมองเห็นหุบเขาเลยครับ
ที่เวลาเราไม่ป่านะครับแสนน่ากลัวตอนนี้เราก็ กลับไปสู่ เป็นนักสู้
<laughs>
บ้าเหรอ
ผมบ้าไปแล้ว
เดี๋ยวจะเจ็บยี่
<laughs> เก็บขี้
หาเนาะ หาก่อนเนาะเอาเฮียหา
เอาฮาครับเฮฮา
เอาหากว่า นี่เราก็จะเดิน ไปหารถนะครับ แต่เราจะไปถ่ายอีกฝั่งนึงครับเดี๋ยวตอนไหนดีนะเดี๋ยวตอนอีพีหน้าก่อนเนาะ
อืม อี พี สอง อี พี สอง
เออมัน อีพีสองมันถ้าทำเดียวมันก็
ครับ
หมดเลยเดี๋ยว
ใช่ม้วนเดียวไม่จบครับเนี่ย
เดี๋ยวจบเหมือนวิดีโอเนาะ
ใช่ใช่
ที่เราต้นไหนเนี่ยต้นตาล
ต้นไม้พี่
ต้นไม้ใช่ไหม โอเคต้นไม้
<laughs> ต้นไม้
ไม้
เดินทะลุไปทางนู้นก็ได้พี่
อย่างเงี้ย
ใช่ เฮ้ยเนี่ยขายได้หลายแสนนะพี่ถ้าคุดเนี่ย
เลย
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
นะ
เนี่ย ขายได้หลายแสนเลยเนี่ย
เนาะ
เพราะว่าเอ้ยเขาไปทำไอ้
โต๊ะ ใช่ไหม
เออไม่โต๊ะก็ปกไม้ที่ว่านั่นน่ะไม้ประดับอ่ะ เอ๊ะเสือรู้เลยนี่ ช่องครับ มันมีช่อง เฮ้ยพี่มันมีช่องด้วยว่ะ
ต้องเก็บก่อน
เอ้ยมีขวดน้ำมีอะไรเต็มเลยนะ เห็นไหม แต่ผมไม่กล้าไปดูหรอก
ต้องงูเหลือม
<laughs> กลัวงูเหลือม
เหลือมงูเลย มีอะไรงูมีอะไร
ลืม ใช่
ไปโอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสภาพเนาะ ใกล้จะหกโมงแล้ว
เออ
ก่อนที่ ตะเวนจะตกดินครับ ที่น่ากลัวเราต้องออกก่อนแล้ว
ใช่
มันจะไม่จะสีเรา
<laughs> สยอง
สยองขนตุดลุก
<laughs> ปวดขี้
โอเค เป็นศิลปะ พึ่งไม่มีแล้วพึ่งนะ
เออเพิ่งไม่มีเลย
มี
ปกติมันอยู่ใกล้คลองไม้เอ้ยใกล้คลองน้ำอะไรเงี้ยจะมี นี่ก็คนมาลักตัดไม้ ไปเสียแล้ว ต่อไปก็น่าจะต้นต้นลิ้นจี่สองต้นนี่แหละ <laughs> ที่จะโดนตัด <laughs> ใช่
นี่เนาะ คือ ที่ว่าไม่เหลือหรอก
<laughs> ไม่เหลือ
เหลือ เหลือจะหลวนหมดเลย
โอ้ไม้ไงก็ตัดได้ไง ตัดซะตัดซาเลย คนซะด้วยสิบางคน โอ้แสดงว่ามีกล้วยไม้ดิ เขาเลยเลาะกล้วยไม้ไปเนี่ย ใช่มีกล้วยไม้ ไป
ร้านจะโหลนอยู่
ดูดิ ถนนยังดีอยู่เลยนะพูดถึง อืมดูดิ ใครจะมาตั้งแคมป์กลางป่าตรงนี้ก็ได้นะนี่กลางตรงนี้เลย
ได้
ก็กลางคืนก็มาท้าพิสูจน์เอาว่ามีอะไร
อ๋อคือผมคืออาจจะ
แต่ผมก็คนหนึ่งอ่ะผมก็ไม่เอาด้วยหรอก
ถ้ายอดวิวดีอาจจะเนี่ยนะ
โอ้โห แต่มาท้าทายกันเนอะ ไม่เอาด้วยหรอก
อ่าเราไปสั่งคอนเทนต์ไง
นะ
เออเอา เอาใครมาอะไรแชะมาก็ได้
โอ้โหแชทเหรอแชทจะมาด้วยเหรอ
อ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้เราก็ วันนี้เราก็มาถึงรถที่เรียบร้อยครับวันนี้เราก็
ครับอ่าผมสองคนก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับอันนี้ก็ ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ส่วนของผมก็ปั๋งคุง Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับผม วันนี้ สองคน ขอกลับบ้านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
หาคนลุกสู้อะ
ครับ <laughs> นี่รถทรงเซ็งครับเท่ไหม
นำทีมโดย
อืม